สวัสดีชาวยูทูบด้วยไม่มีคลิปลงนานแล้วนะพี่น้อง วันนี้มาดูข้าวหวานขี้ไก่รองพื้นข้าวนาปรังหน่อย มากับสสนะสสอยู่นู่น
เราทำให้อะไรเนาะ
ทำไมเอาเครื่องพ่นจ้ะ
มันจะได้ไหม
อ๋อได้เออพอดีกลับมาไทยอีกจนปั่น
เออมันรอให้น้ำมันไปครึ่งก่อน
<laughs> ต่อทำไมนี่ปั่นตัดแห้งพอดี
รู้ว่าตรงโขก ตรงมุมมันอะ น้ำมันแห้ง
ร้อยห้าสิบบาทเออร้อยเจ็ดสิบบาท ตรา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 เช่าไรเนี่ย
ได้เท่าไหร่ห้าสิบร้อยร้อยสามสิบ
มาตราเท่าไรจ้ะ
ฮะ
มาตราเท่าไรมันไม่เหม็น
ไหนนะตัววันนี้
ซอยไหนอยู่นี่เนาะ
เออ
เอาน้ำจากไหน <laughs> นี่ไอ้ออมเลยตรงนี้ตรงสระนั่นแหละ
ก็ล่าสุดมาวันนั้นเลย ใช่ไหม ใช่ไหม
นั่นแหละ
ทำกี่
ดิ่งเดียว ซื้อมาตั้งเก้าถุง
อะไรนะ
สามไร่มั้ง ไม่คุ้มหรอก ได้พันหายทั้งสูบทั้งทั้งปั่น อีเรื่องแพงกว่านั้นก็มันไม่ได้เนาะใช่ไหม ทำไมน่ะตอนไถไม่ได้เว้นซ้ายนี่น่ะ ตอนไถไม่ได้เว้นซ้ายบาคุณ นี่ก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะพี่น้องใส่ปุ๋ยขี้ไก่ถุงละร้อยเจ็ดสิบบาทนะ มันจะพอนะใส่ปุ๋ยแล้วก็ยิงทางใบเอาเลย
ไก่ก็พอแล้ว
<laughs> อันนี้ไปเอาสิบห้าสิบห้ามาไอตราตราจาช้างอะไรไม่รู้อะ ถุงละเจ็ดร้อยเก้าสิบ ผลสุดท้ายแกะออกมาก็มีระเบิดรากมียูเรีย มีระเบิดหัวอยู่ในนั่นแหละ ไม่ใส่เคมีก็ไม่ไม่ไหวหรอกมัน มันไม่ก็มันเม็ดมันไม่เต็มน่ะ สัตว์เกียร์หนึ่งรีดเลยนี่ สัตว์เกียร์หนึ่งรีดไปช้าๆเลย มองลงมาเลยแบบเป็นกระชาปูนอ่ะ
โอ้นี่นะ สองรอบเองเลย
ปัดรอบสามอีก
ก็ปัดปัดรอบหนึ่งมัดไว้แล้วก็อันนี้ดันอีก ดันไล่ดิน วนไปวนมา
โอ้น้ำมันเยอะน้ำมันเยอะ
ลองดู
<laughs> <laughs> อันนี้นะเติมมาพันหนึ่งนะรู้เลยเนี่ย <laughs> เติมมาพันหนึ่งใช่ไหม รถไถมันจะไปกินน้ำมันอะไรไหมเนาะรถมัน รถใหม่อยู่เนาะ
กินทุกบ้านเนี่ย
รถบางคันกินเยอะเลยสามหกกินแรงนะพวกสามหกอ่ะ
มามันมาก
มันรู้แต่มันมันแล้วแต่บางคันบางคันมันทำมาบางคันมันก็อยู่ที่ปั๊มมันก็ไม่รู้เหมือนกัน รถเองแค่นี้สามร้อยสบายสบายรถเอง ทำอะไรนาปรัง รถมันรถตะไคร่เหรอ เสียงรถตะไคร่เนี่ยสี่สิบเจ็ดอะ เสียงรถตะไคร่เสียงเนี่ย เมียขุดผัววานครับเนี่ยโอ้ทำอย่างงี้ก็รวยตายเลยอะไรแบบนี้ ไม่จ้างใครด้วย
ว่าไงทำแค่เอง
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อย ทำจนยี่สิบไร่ไม่กี่ร้อย
ทำได้แล้วเมื่อมันจะได้เกี่ยวไหมหรอก
ได้
น้ำอยู่ไหนหรอก
ว่าอะไรเอารถมาเองเลย
โอ้ลงทุนตั้งแสนเจ็ดเด้อน่าจะซ่อมอีกเอา ขายข้าวหมดนั่นจะได้ทุนคืนไหมหรอก
คุณต้องขายต่อหรอ
ขายดอกว่าจะเอามานั้นเอามารับจ้างแถวไอ้
เอาอะไร
ไร่ละหนึ่งพัน ก็ไม่เกี่ยวบ้านเองบ้านเองเขาไม่จ้างอยู่แล้ว ไม่ได้ชอบเลยนะไอ้หกร้อยห้าสิบ ไม่คิ้วเลยหรอก เกี่ยวกับเรื่องมากรำไร ไปเกี่ยวบ้านอื่นดีกว่าปีที่แล้วเขาติดต่อมาตั้งเกือบร้อยไร่ไร่ละพัน ไม่มีรถรถถุงเขาก็ตะเกียว พูดถึงนะ อันนี้ข้าวแช่มาเรียบร้อย แตกไหม ไม่ไม่เห็น
เป็นแบบ แตกแล้ว บมบม
ครับทีมงานทรมานรถนะครับเนี่ย รถรถคันเล็กนิดเดียวใส่โรตารี่สองเมตร ทีมงานทรมานรถ พวกเราดันมาบิงนี่ไงมันเลยไหลไปหาเขาข้างๆ คนเมื่อกี้เขาเดินมานี่ โอ้เดินกลับปืน
สูบน้ำ
ก็เหมือนจะทำแค่ตรงนี้แหละมั้งตรงนั้นก็ยังไม่ทำอีกใช่ไหมนะ
เออ ไม่สูบน้ำเลย ไม่ใช่สูบน้ำไปทำ เออสูบน้ำเคยมีใครทำตรงนี้ไม่มี ไม่มีกระตุ้นเลยไปนั่นสีเขียวกัน ที่เขามีน้ำทำ
นี่สุดไหนอุดมเนี่ย
บ่
อยู่ไหน
นู่นน้องมันมากเนาะ
ลงทุนมาไกลในปุ๋ยนี่เนาะ
ก็มากันก็สื่อข่าวก็แวะไปกันแล้วไปเอาทีนั่นเลย เออ ร้อย
ก็เป็นเองปานะทางนี้เองไม่ไปเองหวานเป็นเองหวานเลยนั่นเลย
เออ
<laughs>
วานดอก
เปลืองน้ำมันปันในรอบหนึ่ง
ทำไปทำสกาอย่างเงี้ยมันทำงานก็ดูยี่
สำหรับเม็ดข้าวมันจะลอยบนฟางใช่ไหมทำกัน
เออ มันมีนี่มันจะลอยไงเออมันมีมัน
ไอ้หวานไปก็จุ้มจุ้มจุ้มเลยเนาะ
เออ ว่าดินกัน รั่วเลยเนี่ย ลงไปมันยังมันจม
ตัวไปงอกทีนี้
อีไม่กี่วันก็แห้ง
โอ้ทำขนาดนี้ก็ได้เกี่ยวมิถุนาเด้อนี่
ไหน น่าจะน้อย วันเมษา
สมมติสมมติทำแล้วน้ำไม่มาทำไง
มาวันที่ห้าก็เปิด
อีกแล้ววันที่ห้ากี่รอบแล้วเนี่ยตั้งแต่ห้ามกราแล้วนะ
ไม่มันปัญหาไอ้พวกทำทาง มัน มันปิดทำไม่ได้มันเทปูนไม่ได้หรอกมันก็โกยไม่โกยมันโกยปิดทำคันเลย
เห็นอยู่ไอ้ตรงไอ้สะพานตรงไอ้บางเสมาน่ะใช่ไหม
อืมเนี่ยต้องลองลองกกไปนะลองก้อนที่ส้มไปอ่ะ
นั่นเดี๋ยวนั่นเป็นนั่นเดี๋ยวมันเป็นทางทางน้ำผ่านนาเด้ไม่ใช่ไม่ใช่คลองไม่ใช่สะพานเนี่ย
ทางน้ำแต่เขาเขาเทตามวอทำไปนั่นไงลงน้ำ เนี่ยว่าเทไม่ได้น้ำไม่ก็น้ำจนท่วมพวกคณะว่าตรงนั้น
เขาทำไม่ได้เหมือนกันตรงนั้นเห็นมันนั้นเห็นไปมันนั้น
เออเนี่ยแล้วเขา คลองก็ปิดเลย เงินน้ำมันถึงอยู่แล้ว
ไอ้คนที่เขาไม่ทำน่าจะรอน้ำอะเนาะ
นะ
มันอะ คนที่เขายังไม่ทำ
ไปไม่ทำแล้วตอนนี้
นี่สูบกี่ชั่วโมงเลยแต่น้ำรุ่นนี้เนี่ย
ฮะ นะ
สูบกี่ชั่วโมง
นะ
เนี่ย
จบ หมดน้ำมันสองร้อย จักชั่วโมงดอก
ถ้ารถไทยอะไรเงี้ยรถรถไทยรถไทยเองก็ประมาณนั้นแหละ
ฮะ
รถไทยอยู่บ้านก็ประมาณนั้นแหละ สองร้อย
ฮะเอง
โอ้รถอยู่บ้านเติมแค่หกลิตรนี่ เกมขึ้นเลยครึ่งถังอีกเลย คันอยู่บ้านอ่ะ แล้วมาเกมไม่หลอกด้วย
ให้รถน้อยสูบเนาะให้รถใหญ่สูบ ใหญ่พอแล้วหกสิบวันเลยอัดกัน
แต่ใครด้วยเสียงดังๆนี่มีใครหรอกมัน เราต้องขุดสระสักลูกหนึ่งไว้เลยข้างบนน่ะ
ไม่พูดอยู่นานน่ะ
<laughs> ชั่วโมงพันห้าในเคสที่เขาขับทุกวันนี่ใช่ไหม แต่สัมพันธ์อ่ะ เดี๋ยวสูบเสร็จจะให้เขาไปดูหน่อย ยัง
พูดมาเถอะเอามากัน
หรือจะไปทำชักล่องชักล่องใหญ่ๆเลย เอาไว้สูบน้ำโดยเฉพาะ ก็ปีหน้าถ้าไม่ปล่อยน้ำมาก็จะใส่เจ็ดสิบห้าวันใส่เจ็ดสิบวันอ่ะปีหน้า จะสูบน้ำทำเลย ต้องมาดู สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องยศอะไรซิ่งครับเจอกันคลิปหน้าผมมาดู